คลิปนี้คุยเรื่อง Masked Rider ไฟว์ ตอนศึกสงครามทวงคืนสวรรค์นะครับ สวัสดีครับพี่โอนิติเทพโอเคนิติเทพครับ คลิปนี้เราจะมาคุยกันถึงผลงาน Mask Rider หรือที่พี่โอชอบเรียกว่า Kamen Rider อีกแล้ว เรื่องนี้เป็นหนึ่งในภาพยนตร์ Japan Anime Movie เทศกาลประจำปี สองพันยี่สิบสี่ ที่จัดขึ้นหลาย ๆ สาขาเมื่อต้นเดือนกุมภาพันธ์นะครับ รู้สึกจะวันที่ สองถึงสี่ กุมภามีทั้งหมด เก้า เรื่องเป็นอนิเมะแท้ ๆ เจ็ด เรื่อง แล้วก็มีเรื่องนี้ที่ก็คล้ายคลึงกับความเป็นอนิเมะที่สุด แต่อีกเรื่องหนึ่งพี่โอก็สงสัยเหมือนกัน Silent Love มันไม่อนิเมะเลยมาอยู่ในอนิเมะได้ยังไงนะครับ สัปดาห์ที่แล้วฉายไปแล้ว Silent Love กับกันดั้มสัปดาห์นี้สัปดาห์ที่ สอง อันนี้พูดถึงการฉายรอบปกตินะต่อจากเทศกาลอนิเมะสัปดาห์ที่ สอง ก็จะมีเรื่องโคมาดะกับเรื่องนี้ วันนี้พี่โอดูแล้วทั้ง สอง เรื่องนะครับ โคมาดะคือเรื่องนี้ แต่เรื่องโคมาดะนั้นเนื่องจากว่าในโปสเตอร์เห็นมีตัวนางเอกคนเดียว พี่โออยากจะคุยแบบตัดต่อ พี่โอจะกลับไปคุยที่บ้านนะครับ แต่สำหรับเรื่องนี้ ในโปสเตอร์เนี่ยค่อนข้างมีตัวละครครบ อันนี้ถ้าดูในรอบพิเศษรู้สึกว่าจะได้รับโปสเตอร์แจกนี้ด้วยนะครับ รอบพิเศษที่ฉายไป ที่พารากอนวันที่ สี่ กุมภาพันธ์นะมีรูมิกะฟุกุดะ ไม่ใช่นางเอก แต่ว่าเป็นไรเดอร์คนหนึ่งในเรื่องนี้เป็นตัวสำคัญในเรื่องเลยมาร่วมงานด้วย เธอพี่โอชอบเธอมากนะครับ เสียดายว่าวันนั้นไม่ได้ไปวันนั้นพี่โอติดธุระติดภารกิจไปแสดงละครเวทีกับ ที่โรงละครมรดกใหม่นะครับของพี่รักศรัทธาทิพย์ก็ ก็เลยไม่ได้ไปงานนั้น แต่พอมาดูตามหลังวันนี้วันที่ สิบห้า แล้วนะ หนังเข้าฉายจริงวันนี้เลยครับ วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือ สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย หลังจากที่ฉายรอบพิเศษมาวันนั้นบัตร แปดร้อย แต่ที่นั่งเต็มหมด พี่โอก็ได้รับเชิญรอบสื่อทั้งโคมาดะทั้งมาสค์ไรเดอร์นี้นะครับ แต่ว่าพี่โอติดงานไม่ได้ไปก็มาดูตามหลังเอาวันนี้ทั้งสองเรื่อง แล้วพี่โอก็ชอบทั้งสองเรื่องเลย อันนี้คลิปนี้พี่โอจะต้องขอออกตัวว่าจะขอคุยในฐานะคนรุ่นโชวะนะครับ ก็ เป็นหวังว่าคนที่ดูคลิปนี้น่าจะเป็นเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ในยุคโชวะที่มาดูด้วยกันว่าพี่โอจะ บอกว่าคนยุคโชวะเนี่ยจะดูเรื่องนี้ ซึ่งอยู่ในยุคเฮเซเรวะรู้เรื่องไหมนะครับ ซึ่งก็บอกได้ตอนนี้เลยว่าดูรู้เรื่องดูสนุก แล้ว มันมีหลายอย่างที่ชอบยิ่งกว่าไอตัวไอ้มดแดงคาเมนไรเดอร์มาสค์ไรเดอร์ในยุคเราซะอีกนะครับ ก็ ที่จริงแล้ว ในยุคเฮเซกับเรวะเนี่ยพี่โอก็ดูมาแล้วหลายเรื่องโดยเฉพาะเรื่องที่ทำเป็นภาพยนตร์นะครับ แล้วพี่โอก็มีน้องอยู่คนหนึ่ง ซึ่งเป็นแฟนคลับของช่องนี้คือน้องซานต้านะครับคิรินทร์พี่โอ ขอคำปรึกษาจากน้องซานต้าประจำก่อนที่จะคุยคลิปทุกคลิปที่เกี่ยวข้องกับ Mask Rider และอุลตร้าแมนแต่ว่าตอนนี้น้องเขาเป็น influ ที่โด่งดังแล้วนะครับทางด้านการเต้นแล้วก็การแปลงร่างใน TikTok พี่โอก็เกรงใจพี่โอก็เลยเห็นว่าเราเอามาคุยแล้วแล้วพอดีดูเรื่องนี้รู้เรื่องด้วยไงดูแล้วเข้าใจง่าย รู้เรื่องด้วยก็เลยคิดว่าเอามาคุยในฐานะว่าคนรุ่นโชวะที่ไม่ได้ติดตามเฮเซเรวะจะดูเรื่องนี้ได้สนุกหรือไม่สำหรับน้องๆที่เป็นรุ่นปัจจุบันนะครับก็ไม่ต้องดูคลิปนี้ก็ได้เพราะว่าพี่โออายนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวพูดอะไรผิดผิดถูกถูกแต่ว่าบอกได้เลยว่าคนรุ่นพี่โอดูแล้วก็ชอบด้วยเช่นกันถ้าน้องจะเอาไปบอกกับคุณพ่อคุณแม่ที่เขาปฏิเสธไม่อยากรับรุ่นใหม่ๆเนี่ย บอกได้เลยว่าคนรุ่นพ่อรุ่นแม่กลับมาดูก็ยังกลับมาดูรุ่นนี้ก็ยังสนุกนะครับ ภาพยนตร์ชุด Mask Rider นี่มีมากว่า ห้าสิบ ปีแล้วน่าจะมีปี หกเจ็ด ใช่ไหมพี่โอยังเกิดไม่ทัน วี หนึ่ง วี สอง นะครับเขาเรียกเป็น V จริงๆนะไม่ได้เรียกเป็น V หรอกมา V เอา วี สาม นั่นแหละพี่โอทัน วี สาม ตัวที่จำความได้ตัวแรกคือ วี สาม ซึ่งก็ ห้าสิบ ปีแล้วนะครับอายจังรู้อายุก็ ในยุคนั้นเนี่ยมันจะมีมดแดงตัวหนึ่งในแต่ละตอนจะมีตัวเดียวแล้วก็จะมี สัตว์ประหลาดหนึ่งตัวต่อหนึ่งตอนนะครับแล้วก็จะมีบรรดากี้กี้ ซึ่ง จะมีการลักพาตัวเด็กหรือว่ามีการทำร้ายคนแล้วก็จะไปช่วยแล้วก็จบตอน ไรเดอร์คิกระเบิดบึ้ม แล้วก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์สู้เขาต่อไปทาเคชิ แค่นี้จริงๆสำหรับยุคนั้นแค่นั้นก็สนุกแล้วนะครับพี่โอถึงได้เกรงใจว่าเด็กยุคนี้พอมาดูนี่ ปัจจุบันมันเห็นความซับซ้อนเห็นความเหมาะสมมีพัฒนาการกับ ยุคสมัย มากขึ้นเยอะก็เลยทำให้ รู้สึกอายว่ายุคก่อนเนี่ยคนรุ่นนั้นดูอะไรง่ายๆแล้วก็ดูวนไปวนมาเนื้อเรื่องพล็อตเรื่องเหมือนเหมือนเดิม ไม่มีความซับซ้อนมีตัวดีมีตัวร้ายมีสมุนมีลูกน้องมีเจ้านายมี ไม่มีมันไม่เหมือนปัจจุบันน่ะที่ ตัวแปลงร่างตัวไรเดอร์หรือสัตว์ประหลาดออฟเฟนเนอร์อะไรนะ จำชื่อไม่ได้แล้ว มันก็กลมกลืนกันได้มันอยู่ทั้งสองฝ่ายมีดีมีร้ายทั้งสองฝ่ายไม่ว่าจะเป็นไรเดอร์หรือสัตว์ประหลาดแล้ว แล้วมีความสัมพันธ์ต่อเนื่องกันมีเรื่องราวที่ซับซ้อนมี มีเรื่องของความรักมีเรื่องของความผูกพันมีเรื่องการทำมาหากินมีครอบครัว มัน มันสนุกกว่ายุคนั้นเยอะมากนะครับแล้วคือพอมีเนื้อเรื่องเนี่ยมันต่อให้เราไม่รู้พื้นเพใดๆมาก่อนมันก็เลยทำให้เราคล้อยตามกับเรื่องแต่ความสนุกของมันเนี่ยมันพอดูแล้วเรารู้สึกว่าเราอินกับเรื่องเราก็เห็นว่ามันสามารถที่จะพัฒนาไปได้ไกลกว่านี้เยอะมันจะสามารถที่จะแอคชั่นมากกว่านี้ได้ดราม่ามากกว่านี้ได้แล้วก็ เค้นความรู้สึกมากกว่านี้ได้แฟนตาซีมากกว่านี้ได้ด้วย มันก็เลยทำให้พี่โอมองเห็นว่าภาพยนตร์ชุด Mask Rider เนี่ยมีศักยภาพเพียงพอที่จะพัฒนาตัวเองให้ ให้ยิ่งใหญ่ ไปถึงระดับพวก Avenger Gundam อะไรประมาณนั้นได้เลยนะครับ อย่างเนี้ยอย่างความสัมพันธ์ของตัวละครที่มีตัวบางตัวอยู่ฝ่ายหนึ่งแล้วก็มาเป็นมาเป็นมีความสัมพันธ์กับอีกฝ่ายหนึ่งแล้วมาเปิดเผยทีหลังนี่บางบางทีเราก็ดูรู้สึกว่าเรามันไม่ค่อยไม่ค่อยถูกใจอ่ะคือมันบางทีเหตุผลมันน้อยไปนิดนึงนะครับ อย่างตัวน้องโคดะในเรื่อง ในรูปนี้ไม่มีนอกจากไม่มีรูมิกะฟุกุดะแล้วรูมิกะพี่โอชอบมากเลยนะ เธอทำท่าแปลงร่างแล้วเธอก็อายว่าไม่อยากแปลงร่างอายคนเยอะ ทั้งทั้งที่รูปที่เขาโปรโมทเธอก็ใส่ใส่ชุด two piece เลยนะครับ ในที่แจม Japan Anime Movie เอามาโปรโมท ก็เป็นคนน่ารักดี แต่คนนี้เป็นนางเอกนะครับ นี่นางเอกของเรื่อง นี่พี่โอถือกลับด้านปะไม่กลับนะ นางเอกของเรื่องอยู่นี่ นี่เอ่อแล้วก็พระเอกพี่โอก็ไม่แน่ใจเพราะว่าไม่ได้ดูไฟส์น่าจะเป็นคนเดิมหรือเปล่านะครับ แล้วก็มี บรรดาครอบครัว นี่จะเห็นไรเดอร์เยอะแยะนี่คือที่จริงแล้วมันก็ เปรียบเทียบเปรียบเทียบได้กับตัวกี้กี้ในสมัยก่อนนะครับ สมัยก่อนกี้กี้จะเป็นคนใส่ชุดดำมีลายกะโหลกลายกระดูกอะไรเงี้ย แต่ตอนนี้กี้กี้กลายเป็นกลายเป็นหน้าตาเหมือนไรเดอร์เลยนะครับ แล้วไรเดอร์ก็จะมีทั้งตัวดีตัวร้าย รวมทั้งคนที่ดูเหมือนเป็นสัตว์ประหลาด ซึ่งพี่โอเมื่อกี้นี้ ออก จำจำไม่ได้จริงๆนะขออภัย เพราะว่าพี่โอเป็นคนที่จำหน้าตากับจำคำศัพท์ยากมากนะครับ นี่พยายามท่องแล้วท่องได้แต่ <laughs> รูมิกะฟุกุดะ ครับ ซึ่งไม่มีในโปสเตอร์ ก็เอาเป็นว่าให้คะแนนเท่าไหร่ดี ค้นหาข้อมูลใน ไอ เอ็ม ดี บี ก็ไม่ได้ ในเว็บมะเขือก็ไม่ได้ เท่าที่ค้นได้ก็คือค้นจาก เพจของ Japan Anime Movie นะครับ ก็เลยไม่ทราบว่าคะแนนเมืองนอกได้เท่าไหร่ ที่ตอนว่าศึกสงครามทวงคืนสวรรค์ ส่วนเลข ยี่สิบ นี้เป็น ครบรอบ ยี่สิบ ปีหรือเปล่า ไม่ไม่ไม่แน่ใจนะครับ ใครรู้ช่วยบอกหน่อย มีอืมมีคำว่าทั้งศึกทั้งสงครามเลยนะครับ ไม่เลือกเอาสักอย่าง เอามันทั้งสองอย่าง ก็สนุกชอบชอบหุ่นชอบ ชอบตัวมันน่ะที่แบบมันเหมือนมีชามมีกะละมัง หรือบางตัวก็มีถาดจากศาลาวัดมาแปะหน้าอก ชอบตั้งแต่ เอ่อ สิ่งมีชีวิตประเภทนี้ตายไปแล้วจะกลายเป็นฝุ่นนะครับ แล้วคนจะมียีนของสิ่งนี้อยู่ในตัว มัน เรื่องมีความซับซ้อนมีความสนุกน่าสนใจแต่เรื่องก็สั้นไปนิดนึงนะ พี่โอเข้าโรงตอน สี่โมงห้าโมงครึ่งก็ออกมาแล้วนี่อันนี้รวมโฆษณารวมอะไรแล้วด้วยนะครับ พี่โอเอาเป็นว่าให้ไป เจ็ดเต็มสิบครับ นอกจากจะชอบ ชอบการออกแบบ ออกแบบ ไรเดอร์และสัตว์ประหลาดรวมทั้งกี้กี้ในเรื่องแล้วก็ยังชอบนักแสดงที่เขาก็เขากล้าแสดงนะครับทำให้เรา ได้รับความบันเทิงสูงแล้วก็ เรื่องของบรรยากาศความเป็นญี่ปุ่นเรื่องนี้น้อยน้อยไปหน่อย มัน สิ่งที่เห็นก็มีแค่ร้านราเมงกับร้านซักรีดนะครับอยากคือถ้าเราดูหนังญี่ปุ่นเนี่ยเราก็อยากจะเห็นอะไรอะไรของญี่ปุ่นเยอะอยากจะเห็นวิวทิวทัศน์อยากจะเห็นขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมอะไรมากกว่านี้หน่อยแต่ว่าเรื่องในตระกูลมาสค์ไรเดอร์เรื่องนี้ ให้ไม่ค่อยเยอะไม่เหมือน พี่โอชอบตอนที่รวมตัว ห้าสิบปีอันนั้นมากกว่าอันนั้นพี่โอถูกใจกว่าซึ่งมีการรวมตัวแล้วก็มีเรื่องราวที่ซับซ้อนและสนุกเข้มข้นกว่าอันนี้ถือว่าเป็น เป็น เรื่องบันเทิงเรื่องหนึ่งนะครับก็ดูได้ หลายคนที่เขาน้องๆที่เขา ติดเรื่อง ไฟว์ หรือเขาติดตามมาทั้งในซีรีส์ยุคเฮเซเรวะเนี่ยเขาอาจจะให้ แปด เก้า สิบ เต็มๆเลยก็ได้นะครับสำหรับพี่โอก็ ถือว่าคนยุคโชวะเป็นตัวแทนคนยุคโชวะมาดูเรื่องนี้ถือว่าดูรู้เรื่องและดูสนุกแล้วก็ได้รับความบันเทิงไปกับคนอื่นๆในโรงด้วยนะครับสังเกตดูคนอื่นๆเนี่ยอย่างอย่างอย่างมากก็ยุคเฮเซนะครับไม่มีใครยุคโชวะก็มีน้องๆยุคเรวะ ยังไม่มาดิเพราะว่าวันนี้เป็นวันเรียนหนังสือนะครับน้องๆอาจจะมาเย็นก็จะเจอรอบภาคไทยส่วนพี่โอดูรอบภาษาญี่ปุ่นครับก็ สนุก ถือว่าได้เรียนภาษาญี่ปุ่นไปด้วยถ้าพี่โอพูดอะไรผิดพลาดขาดตกบกพร่องก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้นะครับคลิปนี้ก็พูดแบบยาวไม่ติดต่อไม่ตัดต่อเดี๋ยวคลิปต่อไปโคมาดะก็จะพูดแบบตัดต่อนะครับเพราะพี่โอชอบมากขอละเอียดนิดนึง พบกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับสวัสดีครับ อ่ะปิดที่หน้าไฟ